เอ้ย พี่น้อง นี่ พาไปหาขุดจุดจี ทุ่งไฮ่ทุ่งนา คือบ่ว่ามันสิได้กินบ่ แต่ฝนตกอยู่เมื่อคืนนี่ จุดจีคือสิดุดขี้งัวขี้ควายอยู่ โอ้ย นี่เนาะ ไฟนี่เฮ็ดจั่งใดเด้มันนี่ ไฟงัวอีพอนี่ โอ้ย แม่เด้อพี่น้อง เอ้ย นี่ละ หาอยู่หากินยามมื้อแลง สิว่าจั่งใดพี่น้อง มีหยังก็กินไป โอ้ย ขี้งัวบ่มีพอเว้ย งัวบักหลายโตมันคือบ่ขี้จักเทื่อ มีบ่นี่ มีดอก หาขี้งัวกองหนึ่งก็บ่มีเว้ย โอ้ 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 โอ้ย เป็นหยังโอ้ย ดุดแต่ได้ยังแน่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ฝูงงัว ไปหาเบิ่งในฝูงงัวพุ่นละ ว่าจั่งใดบุนี่ นี่บ่ โอ้ นี่ โอ้ย กองน้อยแท้บ่นี่ นี่บ่ล่ะ โอ้ย บ่ได้กินดอกแม่เอ้ย ไอ้ละจุดจี บ่มีเลยนี่ โอ้ย ตายแล้วเว้ย บ่เห็นหุง โอ้ย อิหยังวะ โอ้ย บ่แม่น โอ้ย นี่ เห็นแล้ว นี่ ฮะ เดี๋ยวมันก่อน มันขี้ใหม่บ่มีดอก คือ นี่บ่ โอ้ย เหม็นเลย เมียเพิ่นจักอยาก อยากอิหยังดอก อยากจุดจีขี้ บ่มีดอก ไว้นี่ก็บ่มี โอ้ย ควายหนึ่ง โอ้ บ่มานเลยไป บ่มีดอก โอ้ นี่บ่นี่ นี่อีกแล้ว โอ้ย อันพี่น้อง บ่มีอีกคือเก่า เฮ็ดจั่งใด๋สิได้แนวกินแลง โอ้ งัวมันจะบ่ไล่บ่นี่ โอ้โห หมาสี่แม่เว้ย